แนะนำสายงานมาแรงแซงทุกเทรนด์เมื่อเรียนจบหลักสูตรสาขาภาษาต่างประเทศธุรกิจ จะมีสายงานไหนน่าสนใจและน่าไปต่อยอดบ้าง คลิปนี้มีคำตอบครับ สายงานที่ 1 เป็นพนักงานต้อนรับที่สนามบิน อาทิเช่น พนักงานบริการภาคพื้น หรือ Ground Service Airport Station จะทำหน้าที่ต้อนรับ และดูแลอำนวยความสะดวกแก่ผู้โดยสาร ตั้งแต่เข้ามาใช้บริการสายการบิน จนส่งผู้โดยสารขึ้นเครื่อง ให้อยู่ในการควบคุมดูแล และการบริการของแอร์โฮสเตสต่อไปครับ หรือน้องๆจะนำเอาวิชาความรู้ ไปต่อยอดเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน Flight Attendant จะทำหน้าที่รักษาความปลอดภัย และอำนวยความสะดวกสบาย แก่ผู้โดยสารบนอากาศยาน มีหน้าที่คอยดูแลช่วยเหลือผู้โดยสาร ในกรณีฉุกเฉิน ตรวจเช็คอุปกรณ์ประจำเครื่องตามจุดต่างๆ เป็นต้นครับ ไปต่ออีกหนึ่งอาชีพที่น่าสนใจไม่แพ้กัน เจ้าหน้าที่โรงแรมและการท่องเที่ยว ในส่วนของการบริการและโรงแรม น้องๆสามารถไปต่อยอดได้หลากหลายสายงาน ไม่ว่าจะเป็น เจ้าหน้าที่ประสานงานและดูแลลูกค้า พนักงานบริการบนเรือสำราญ เจ้าหน้าที่แผนกครัวเครื่องดื่ม หรือบาร์เทนเดอร์ ฝ่ายประชาสัมพันธ์ ฝ่ายธุรการ หรือจะสานต่อเป็นผู้จัดการฝ่ายโรงแรมก็ได้เช่นกันครับ ในส่วนงานด้านการท่องเที่ยว ก็มีหลากหลายไม่แพ้เช่นกันครับ อาทิเช่น เจ้าหน้าที่ออกแบบโปรแกรมนำเที่ยว ไกด์มัคคุเทศก์ล่ามแปลภาษา พนักงานจำหน่ายบัตรโดยสาร และสำรองตั๋ว หรือจะเป็นที่ปรึกษาทางด้านการท่องเที่ยวก็ได้ครับ นอกจากนี้ยังมีโอกาสไปต่อยอดประสบความสำเร็จที่ประเทศญี่ปุ่น ผ่านการร่วมมือกันกับโครงการ ATP และมีงานพร้อมรองรับทันทีหลังเรียนจบ หากใครสนใจโอกาสดีๆ แบบนี้ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ข้อมูลที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนี้ได้เลยนะครับ